สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการตาลทวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แปด เราก็จะมาอยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาลทวะพยากรณ์ด้วยนะครับ ช่วงที่หนึ่งจะเป็นการพยากรณ์ด้วยตำแหน่งและทำเนียบของดาวจรนะครับ ในการพยากรณ์ช่วงที่หนึ่งนี้จะนำความหมายของดาวจรมารวมกับความหมายของเรือนชะตาหรือภพต่างๆ เรามาพิจารณาแต่ละดาวกันนะครับ เริ่มจากดาวอาทิตย์สถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพพันธุ ดาวอาทิตย์นั้นหมายถึงเกียรติหรือว่าหน้าที่ พันธุหมายถึงความพยายาม รวมแล้วหมายถึงต้องขวนขวายพยายามจึงจะได้รับเกียรติ มีคนยอมรับนับถือต่อมาคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์สถิตราศีสิงห์ไม่มีทำเนียบ เนื่องจากดาวจันทร์โคจรเร็ว ยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่ง เราจึงไม่ได้ทำนายด้วยตำแหน่ง สำหรับนักพยากรณ์นั้นเนี่ย เขาใช้ดาวจันทร์เป็นตัวบ่งบอกเหตุในแต่ละวัน เป็นดาวรายวันเลยไม่ได้เกี่ยวกับเราที่พยากรณ์เป็นช่วงวันที่มันยาวกว่านั้นนะครับ เป็นตัวบ่งบอกเหตุว่าวันนี้จะเกิดเหตุอะไรอะไรนั่นเอง ต่อมาคือดาวอังคาร ดาวอังคารสถิตราศีพฤษภ ได้ทำเนียบประและราชาโชค ประนั้นหมายถึงเสื่อม ส่วนราชาโชคนั้นหมายถึงเรื่องสำคัญสำคัญ ดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพกัมมะ ดาวอังคารหมายถึงการลงมือทำหรือว่าการเดินทาง กัมมะหมายถึงการงาน รวมแล้วจึงหมายถึงเราจะต้องลงมือทำในการทำงานสำคัญ ต้องลงมือทำสิ่งสำคัญ ต้องเดินทางไปสถานที่สำคัญ แต่ว่าผลงานนั้นไม่ได้ยั่งยืนถาวร ความสำคัญนั้นเป็นเพียงความชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็เสื่อมสลายไปนะครับ ต่อมาคือดาวพุธ ดาวพุธสถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ ดาวพุธโคจรอยู่ในภพพันธุ ดาวพุธหมายถึงการพูดการเจรจา พันธุหมายถึงความพยายาม รวมแล้วหมายถึงเรานั้นพยายามที่จะพูด แต่ก็พูดไม่ค่อยออกบอกไม่ค่อยถูกนะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัส พฤหัสสถิตราศีมีน ได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง พฤหัสโคจรอยู่ในภพมรณะ พฤหัสนั้นหมายถึงนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ มรณะหมายถึงห่างไกล รวมแล้วจึงหมายถึงครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้ใหญ่อยู่ไกล ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเราเท่าไหร่นักนะครับต่อมาคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ทำเนียบประซึ่งหมายถึงเสื่อมดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพพันธุดาวศุกร์หมายถึงความคิดพันธุหมายถึงความพยายามรวมแล้วหมายถึงเราคิดถึงสิ่งที่เราขวนขวายพยายามหรือว่าเราคิดถึงและอยากรู้เรื่องญาติญาติเพราะว่าพันธุหมายถึงบุคคลที่เป็นญาติหรือว่าคนทางบ้านได้อีกด้วยนะครับต่อมาคือดาวเสาร์ดาวเสาร์สถิตราศีมังกรได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคงดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ในภพอริเสาร์หมายถึงความทุกข์ความอดทนความรอบคอบระแวดระวังอรินั้นคืออุปสรรครวมแล้วจึงหมายถึงเรานั้นไม่มีความทุกข์หรือว่าความทุกข์นั้นมาไม่ถึงตัวเรานะครับต่อมาคือดาวราหูดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบราหูโคจรอยู่ในภพสุภะดาวราหูนั้นหมายถึงความวุ่นวายความลุ่มหลงการแก้ไขปัญหาสุภานั่นคือความคิดรวมแล้วหมายถึงเรานั้นคิดมากคิดอย่างวุ่นวายหรือว่าเรานั้นมีความวิตกกังวลนะครับต่อมาคือดาวเกตดาวเกตสถิตราศีธนูได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงยิ่งดาวเกตนั้นโคจรอยู่ในภพปุตตะดาวเกตหมายถึงบุญการช่วยเหลือหรือว่าเรื่องกระทันหันปุตตะหมายถึงบริวารบุตรหลานรวมแล้วจึงหมายถึงบุตรหลานบริวารนั้นมีเรื่องกระทันหันเข้ามาให้เราช่วยเหลือนะครับสุดท้ายคือดาวมฤตยูมฤตยูสถิตราศีพฤษภมฤตยูนั้นไม่มีทำเนียบใดๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องดูมฤตยูโคจรอยู่ในภพกัมมะมฤตยูนั้นหมายถึงอาเพศหรือว่าเคราะห์กรรมกัมมะหมายถึงการงานรวมแล้วหมายถึงการงานนั้นมีความเปลี่ยนแปลงอาเพศหรือว่าได้ทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะเป็นมีเกณฑ์เปลี่ยนงานเนื่องจากดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวใหญ่ก็จะหมายถึงการงานที่มานั้นจะเป็นงานใหญ่ๆงานยากงานซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ช่วงที่สองทำนายจากการโคจรของดวงดาวในการพยากรณ์ช่วงที่สองนั้นจะเป็นการขยายความต่อจากช่วงที่หนึ่งเหตุที่เราจะต้องพิจารณาการโคจรของดวงดาวนั้นเป็นเพราะว่าการโคจรของดวงดาวเนี่ยก็จะส่งผลต่อคำทำนายในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าหากดาวโคจรเร็วคำทำนายจากดาวดวงนั้นก็จะเกิดขึ้นในลักษณะที่รวดเร็วตามไปด้วยหรือว่าดวงดาวที่โคจรถอยหลังก็จะต้องทายกลับทายไปในทางตรงกันข้ามนะครับในการพยากรณ์เรื่องนี้เราก็จะมาดูว่ามีดาวดวงไหนบ้างในตอนนี้ที่โคจรวิปริตผิดปกติเราก็จะต้องปรับคำพยากรณ์กันไปตามนั้นนะครับเริ่มจากดาวอังคารที่ราศีพฤษภโคจรมนจากการคำนวณเราจะเห็นว่าดาวอังคารนั้นโคจรถอยองศาอยู่ปกติสิบวันเนี่ยดาวอังคารจะเดินหน้าหกองศาสี่สิบลิบดาแต่ในช่วงนี้นั้นเดินถอยหลังไปสององศาสองลิบดาดาวอังคารที่หมายถึงการเดินทางสิ่งที่ลงมือกระทำความขยันขันแข็งดาวอังคารมนก็คือช่วงนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องเดินทางไม่ขยันไม่กระปี้กระเป๋านะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นดาวอังคารเนี่ยมนอยู่ในภพกัมมะแปลว่าไอสิ่งที่เราจะไปทำสิ่งที่สำคัญเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ต้องไปลงมือทำด้วยตัวเองไม่มีการเดินทางไปเฉยเลยแปลว่าอะไรที่มันจะดูเฮ้ยดูสำคัญดูดีมี น่าทำขึ้นมากลับไม่ได้ไปทำนะครับต่อมาคือดาวพฤหัสที่ราศีมีนโคจรมนจากการคำนวณเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสโคจรถอยองศาปกติสิบวันนั้นดาวพฤหัสจะเดินหน้าไปสี่สิบเก้าลิบดาแต่ในช่วงนี้นั้นเดินถอยหลังไปสิบแปดลิบดานะครับดาวพฤหัสนั้นหมายถึงวิชาการนักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดาวพฤหัสมนเนี่ยก็คือหลักการที่เพี้ยนผู้ใหญ่มาจับผิดมาลงโทษนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นพฤหัสมนในภพมรณะนั้นทำนายว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลไม่ได้ช่วยเหลือกันมานานเนี่ยจะกลับมาช่วยเหลือแต่เมื่อพฤหัสจะดีตอนมนนั้นมันจะดีเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าๆที่เราไม่ได้พบเจอกันมานานแล้วจะกลับมาให้คุณนะครับถ้าหากว่าเป็นนักเป็นวิชาการที่เราจะต้องใช้ก็จะหมายถึงความรู้เก่าๆที่เราเคยศึกษาและไม่ได้นำมาใช้นานแล้วเมื่อนำมาปัดฝุ่นก็จะสามารถใช้การได้ให้คุณกับเจ้าชะตานะครับต่อมาคือดาวศุกร์ที่ราศีพิจิกโคจรเสริฐจากการคำนวณเราจะเห็นว่าดาวศุกร์ในช่วงนี้นั้นโคจรเร็วปกติสิบวันเนี่ยดาวศุกร์จะเดินหน้าสิบองศาแต่ในช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรไปสิบสององศาสามสิบสี่ลิบดานะครับดาวศุกร์นั้นหมายถึงความคิดจินตนาการการวางแผนศุกร์เสริฐเนี่ยก็คือคิดสิ่งใดก็คิดเร็วกว่าธรรมดาการวางแผนจะต้องทำโดยเร็วต้องรีบๆถึงจึงจะได้ผลหากมัวชักช้าจะกลับไม่เป็นผลนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นดาวศุกร์เสริฐอยู่ในภพพันธุทำนายว่าความพยายามในการวางแผนของเรานั้นจะอยู่ไม่ค่อยนานนักความพยายามที่แป๊บเดียวก็เลิกนะครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านอะไรต่างๆจะวางแผนอะไรต้องรีบๆทำเร็วๆถึงจึงจะสำเร็จนะครับสุดท้ายคือมฤตยูโคจรมนคือตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเป็นต้นมาที่มฤตยูมนข้ามราศีมาสู่ราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้จะเป็นการมนข้ามราศีอีกทั้งมฤตยูในตอนนี้นั้นในช่วงที่เราพยากรณ์ยังเดินช้ากว่าปกติอีกด้วยปกตินั้นสิบวันมฤตยูจะเดินหน้าเจ็ดลิบดาแต่ว่ามฤตยูในช่วงนี้เดินหน้าไปเพียงสามลิบดานะครับหายไปกว่าครึ่งดาวมฤตยูนั้นหมายถึงความอาเพศความแปรเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นการกดทับเชื่องช้าเสื่องซึมค่อยๆเปลี่ยนมฤตยูมนจึงกลายเป็นความอาเพศเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นมฤตยูมนอยู่ในภพกัมมะทำนายว่าการงานเนี่ยวิปริตเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าพลิกฝ่ามือมีลักษณะความผันผวนและเปลี่ยนไปถาวรในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่สามดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเป็นเหล่าในช่วงที่พยากรณ์นั้นมีดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเป็นเหล่าอยู่สองชุดนั่นคือก๊กศักดินาและก๊กโจรเราก็จะมาดูกันทีละก๊กว่าจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของเรานะครับเริ่มจากก๊กศักดินากันก่อนเรามาพิจารณาก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดกันเป็นอันดับแรกในสมัยก่อนก๊กศักดินานี่ก็คือชนชั้นศักดินาเจ้าขุนมูลนายคนที่มีบุญวาสนาแต่ในสมัยปัจจุบันนั้นก็เปรียบได้กับกลุ่มผู้บริหารระดับสูงพวกข้าราชการระดับบริหารหรือว่าคณะรัฐมนตรีเป็นต้น หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเกิดจากดาวอาทิตย์ที่ราศีพิจิก ดาวพฤหัสที่ราศีมีน และดาวเสาร์ที่ราศีมังกร โยกถึงกันได้เป็นก๊กศักดินา มีศูนย์กลางเนี่ยเป็นดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมังกรนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสนั้นโคจรมนก็จะทำให้ก๊กศักดินาแตก หมายถึงกลุ่มผู้บริหารไม่ลงรอยกัน มีความขัดแย้ง การบริหารงานไม่ลงตัว นโยบายต่างๆเกิดความผิดพลาด เพราะว่าดาวพฤหัสอันหมายถึงหลักการวิชาการ คุณธรรม มีความผิดเพี้ยน บิดเบี้ยว กลับหัวกลับหาง วิปริตผิดไปจากระเบียบปฏิบัติเดิมที่ถูกต้องนะครับ สำหรับราศีสิงห์นั้นก๊กศักดินาแตกมี center อยู่ที่ภพราเอ่อภพอรินะครับ โยกหน้าไปถึงภพมรณะ แล้วก็ภพพันธุ ซึ่งมันเป็นช่องเบียนทั้งสามช่องเลย เรียกได้ว่าปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆ อยู่ไกลตัวจากชาวราศีพิจิก เอ้ย ชาวราศีสิงห์มาก ชาวราศีสิงห์จึงกลายเป็นคนที่คอยเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆ ไม่ได้ไปร่วมวงในความขัดแย้งนี้ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรถึงตัวเราเป็นความเสียหายนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ความมุมานะพยายามทำอะไรสักอย่างของเรานั้นลดน้อยถอยลงตามที่มันส่งผลไปถึงภพพันธุด้วยนั่นเอง ต่อมาเราจะมาพูดถึงก๊กโจรกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวราหู ถ้าหากมีดาวสักสามในสี่ดวงนี้ โคจรถึงกันก็จะถือว่าเป็นก๊กโจรแล้วนะครับ ความหมายของก๊กโจรเนี่ยในสมัยโบราณก็คือกลุ่มคนที่เป็นโจร มีอาชีพลักวิ่งชิงปล้นจริงๆ แต่ในสมัยปัจจุบันนั้นโจรเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบออกไปมากมาย จึงกลายเป็นกลุ่มคนที่ไม่คำนึงถึงระเบียบหลักการ กลุ่มคนที่เอารัดเอาเปรียบฉกฉวยโอกาสหวังผลสำเร็จแบบชั่วข้ามคืน ใช้กลโกงหรือว่าเรื่องสีเทาๆใต้โต๊ะใต้ดินได้อีกด้วยนะครับ สามหกเจ็ดเนี่ยเกิดจากดาวอังคารที่ราศีพฤษภ ดาวเสาร์ที่ราศีมังกร ดาวศุกร์ที่ราศีพิจิก โยกถึงกันได้เป็นก๊กโจร โดยที่มีศูนย์กลางก็คือดาวศุกร์ที่ราศีพิจิกนะครับ เนื่องด้วยดาวอังคารโคจรมนก็ทำให้ก๊กโจรแตก จึงหมายถึงการปล้นนั้นปล้นไม่สำเร็จ กลโกงหรืออุบายต่างๆถูกแฉถูกจับได้ เพราะตัววิ่งตัวที่ออกหน้าไปปล้นนั้นเกิดความวิปริตขึ้นมา เกิดความขี้ขลาดหวาดกลัว จึงถูกจับได้ การปล้นไม่รู้ล่วงไม่สำเร็จนะครับ เจ้าชะตาราศีสิงห์เนี่ยก๊กโจรเนี่ยจะส่งผลไปถึงภพพันธุกรรมมาและอรินะครับ จึงทำนายว่าการกระทำที่หวังผลสำเร็จในชั่วข้ามคืนนั้น ที่เกี่ยวกับความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานแบบลัดช่องนู้นช่องนี้ไปน่ะมันจะไม่สำเร็จ เพราะว่าคนที่จะลงมือทำจริงๆนั้นเกิดความกลัวขึ้นมา อีกทั้งมีดาวอาทิตย์และดาวพุธขวางอยู่ด้วย จึงทำให้พวกทางราชการตรงฉิน หรือว่าพวกที่แบบพร้อมจะแฉอะไรต่างๆ จ้องจะเล่นงานเราอยู่นะครับ อีกทั้งยังมีการขัดผลประโยชน์ขึ้นมาอีกต่างหาก ทำให้การปล้นนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก และน่าจะไม่สำเร็จนะครับ ในการทำนายเรื่องก๊กโจรแตกนั้น หลายคนก็เห็นว่าไม่ดี ถ้าหากว่าเรามองว่าตัวเองเป็นโจร เป็นคนปล้น แต่การปล้นเนี่ยมันเป็นได้หลายความหมาย เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราอาจจะเป็นคนที่ถูกปล้น ก๊กโจรแตกก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาก็ได้นะครับ ช่วงที่สี่ ดวงดาวที่น่าสนใจ ในช่วงที่พยากรณ์วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั้น มีกลุ่มดาวอื่นที่น่าสนใจอยู่ นั่นก็คือกลุ่มดาวที่ดาวมฤตยูนั้นโยกถึง เป็นดาวที่ถูกเคราะห์กรรมตามทัน ที่กล่าวเช่นนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าในทางโหราศาสตร์นั้น ดวงดาวต่างๆจะไม่สามารถต้านทานอานุภาพของดาวมฤตยูได้ เมื่อถูกดาวมฤตยูโยกถึง อานุภาพของดวงดาวเหล่านั้นก็จะถูกทำลายลง เกิดเป็นความวิบัติอาเพศ และเมื่อพิจารณาดูดวงดาวที่จรในจักรราศีเราก็จะเห็นว่ามีดาวอาทิตย์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ดาวกลุ่มนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูนะครับเรามาไล่ดูกันไปเริ่มจากดาวอังคารที่ราศีพฤษภก่อนอันนี้รับผลไปเต็มๆเลยเพราะว่าร่วมราศีกับดาวมฤตยูนะครับทำให้ความกล้าแข็งขยันของดาวอังคารนั้นก็จะถูกทำลายลงนั่นคือคนที่ชอบอาสาชอบออกหน้าพวกคนกล้าแสดงออกเปรียบให้เห็นเป็นรูปธรรมเป็นพวกคนรับจ้างรับจ็อบเด็กแว้นนักร้องคนที่ใช้ยานยนต์เคลื่อนที่มอเตอร์ไซค์การขนส่งต่างๆกลุ่มคนอายุน้อยๆจะมีกรรมตามทันถูกกดทับครอบงำให้หวาดกลัวต้องระวังไว้นะครับกลุ่มคนของประชาชนกลุ่มที่สองนั่นก็คือหนึ่ง สี่ หกนี้เป็นผู้แทนของประชาชนดาวอาทิตย์พุธศุกร์ที่ราศีพิจิกนั้นก็ถูกเล็งด้วยดาวมฤตยูทำให้นักเรียกร้องสิทธิ์ตัวแทนมวลชนคนที่ทำหน้าที่เพื่อคนหมู่มากถูกทำลายด้วยดาวมฤตยูมีเคราะห์กรรมทำให้เกิดความอาเพศนะครับคนกลุ่มที่สามก็คือดาวพฤหัสที่ราศีมีนด้วยความที่พฤหัสเนี่ยโดนมฤตยูโยกใส่ด้วยก็เลยทำให้ณตอนนี้ก็เดินมนอยู่นะครับจึงทำให้นักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าระเบียบประเพณีต่างๆนั้นพากันวิปริตบิดเบี้ยวไปจากคุณธรรมความถูกต้องที่เราคุ้นเคยพากันกลับไปใช้ข้ออ้างอิงที่ยึดถือไม่ได้มีการกระทำที่ไร้คุณธรรมเป็นต้นเมื่อรวมความแล้วเราก็จะเห็นได้ว่านักวิชาการผู้หลักผู้ใหญ่จะมีความผิดเพี้ยนพึ่งพาไม่ได้ส่วนนักต่อสู้นักเรียกร้องสิทธิ์คนของประชาชนก็ถูกบั่นทอนทำลายลงเหล่านี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับดวงดาวที่พอจะต้านทานอานุภาพของดาวมฤตยูได้เนี่ยก็ดาวเสาร์ดาวราหูดาวเกตทั้งสามดวงนี้เนี่ยส่งผลไม่ถึงดาวมฤตยูเลยไม่สามารถมาบั่นทอนอานุภาพได้นะครับเรียกได้ว่าคนกลุ่มก่อนหน้าที่ผ่านที่บอกมาเนี่ยก็ไม่มีคนช่วยเลยนั่นเองสำหรับเจ้าชะตาราศีสิงห์นั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลไปถึงภพกรรมะพันธุมรณะเรียกได้ว่าการงานนั้นก็ค่อนข้างจะถูกบดบังการทำอะไรเพื่อคนอื่นก็ไม่เห็นผลการกล้าแสดงออกก็ยิ่งไม่เห็นผลมันมีแต่จะเสื่อมโทรมไปก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรช้าๆหยุดดูสิ่งต่างๆสักหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำนายเฉพาะเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาสนาหรือว่าการเงินการงานความรักเราก็จะมาไล่ดูกันไปทีละหัวข้อนะครับเริ่มจากเรื่องวาสนาหรือว่าเรื่องตนเองกันก่อนนะครับการที่เราจะดูเรื่องนี้นั้นเราก็ดูดาวจรที่อยู่ในภพตนุด้วยความที่ไม่มีดาวจรสถิตอยู่ในราศีสิงห์เลยเราก็จะมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพพันธุซึ่งร่วมราศีกับดาวพุธและดาวศุกร์อยู่จึงค่อยๆทำนายไปดังนี้นะครับเริ่มจากการที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพพันธุนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราพยายามพยายามเพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับให้ได้รับเกียรติให้ได้รับคนชื่นชมปรบมือนะครับมีคู่หนึ่งสี่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับญาติญาติด้วยหรือเปล่าเรียกได้ว่าสองเรื่องนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันได้นะครับมีคู่หนึ่งหกที่แปลว่าเราต้องการความชื่นชมในความอุตสาหะพยายามพยายามเพื่อทำในสิ่งที่คนอื่นชื่นชอบนะครับก็มีหนึ่งสี่หกด้วยที่จะไปสอดคล้องกับความพยายามเพื่อส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยสักหน่อยเพราะว่าเราพยายามมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเดินทางระหว่างทางอยู่มันยังไปไม่ถึงความสำเร็จแต่ก็ต้องพยายามทำต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องการงานกันในเรื่องการงานนั้นเราก็ต้องมาดูดาวจรที่อยู่ในภพกัมมะมีดาวมฤตยูและดาวอังคารโคจรอยู่ในภพการงานมฤตยูที่หมายถึงความอาเพศเปลี่ยนแปลงและเมื่ออังคารเนี่ยมาร่วมกับดาวมฤตยูอย่างที่เราได้คุยกันไปดาวอังคารถูกดาวมฤตยูทำให้วิปริตผิดเพี้ยนไปหมดจึงกลายเป็นความขี้ขลาดหวาดกลัวทำนายได้ว่าเราไม่อยากจะขยับขยายอะไรในเรื่องการงานเพราะว่ามีมฤตยูมาทำให้เกิดความอาเพศเปลี่ยนแปลงการงานที่มีอยู่นั้นมันก็ซับซ้อนยากขึ้นใหญ่ขึ้นอยู่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนงานในลักษณะต่างๆโดยที่เราเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับได้ทำงานในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนการงานก็มีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับในกรณีที่คนอยากจะเสริมในเรื่องการงานในตอนนี้เนี่ยมันมีช่องทางอยู่มฤตยูนั้นเป็นดาวที่เป็นเจ้าแห่งเคราะห์กรรมมาสถิตอยู่ที่ภพกรรมะทำให้การงานนั้นมีเคราะห์กรรมมากดทับถ้าหากว่าเราอยากจะใช้กรรมนี้ไปให้หมดหรือว่าหลบเลี่ยงจากสิ่งที่มฤตยูจะมาทำลายนั้นก็ต้องไปทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนตายหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าบริจาคโลงศพให้กับผู้ไร้ญาติต่างๆก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันนะครับในเรื่องการเงินนั้นเราไม่มีดาวจรอยู่ในภพกดุมภะเช่นเดียวกันเราก็ต้องพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นก็คือดาวพุธดาวพุธที่โคจรอยู่ในภพพันธุเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์พอทำนายกันไปก็จึงทำนายกันว่า เราพยายามจะพูดคุยเจรจาในเรื่องเงินแต่ว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับการทำสัญญาเอกสารเกี่ยวกับเรื่องเงินและบ้านที่อยู่อาศัยจะเกิดขึ้นมีคู่สี่หกที่จะต้องเน้นความเสน่หาจากคนอื่นก็ต้องพยายามทำให้คนอื่นเป็นที่รักนิดหนึ่งซึ่งคนอื่นนั้นเป็นใครมีกลุ่มดาวหนึ่งสี่หกอีกที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นคนทั่วไปเลยนะครับจะให้การเงินมีประสิทธิภาพจำไปเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่ก็ต้องพิจารณาดูหัวข้อนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องความรักกันนะครับการดูเรื่องความรักนั้นเราก็จะดูดาวจรที่อยู่ในภพปัตตนิและในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็ไม่มีดาวจรโคจรอยู่ในภพปัตตนิเราจึงต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีซึ่งนั่นก็คือดาวเสาร์และดาวราหูซึ่งทำนายไล่ไปทีละดวงจะได้ว่าดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในภพอริในตอนนี้ช่วงหนึ่งจึงต้องห่างไกลจากคนรักไม่ได้ใกล้ชิดกันแต่ถึงจะต้องห่างไกลจากคนรักนั้นเป็นดาวเสาร์ก็จึงทำให้ไม่มีความทุกข์ความร้อนในช่วงนี้นะครับอีกด้านหนึ่งเป็นดาวราหูที่โคจรไปอยู่ในภพสุภะทำให้เราคิดถึงคนรักอาจจะเป็นไปถึงระดับความวิตกกังวลเพราะว่าเป็นดาวราหูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จึงได้ว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆห่างกันเนี่ยก็ไม่มีเรื่องไม่มีเหตุแต่ก็ทำให้คิดถึงกันนะครับ และนั่นก็คือคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาสรุปคำพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับในเรื่องที่เรากำลังขวนขวายพยายามทำอยู่นั้นพยายามเพื่อให้ได้รับเกียรติให้คนยอมรับชื่นชมนั้นก็ต้องทำต่อไปนะครับอาจจะไม่เห็นผลในตอนนี้แต่ต้องทำไปก่อนนะครับจะได้ทำงานใหญ่งานยากและซับซ้อนขึ้นชาวราศีสิงห์นั้นจะได้เคยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในเรื่องงานนะครับเรื่องเงินทองนั้นจะเน้นไปที่เอกสารสัญญาการพูดคุยเจรจาอาจจะพูดไม่ค่อยออกบอกไม่ค่อยถูกก็เรียบเรียงดีๆเพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินและก็บ้านนะครับสุดท้ายความรักเนี่ยอาจจะอยู่ห่างๆกันสักหน่อยหรือว่าก็มีความคิดถึงกันค่อนข้างมากก็ต้องให้ความคิดถึงมาทำงานของมันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ ก็ขอจบคำพยากรณ์กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทีมงานก็หวังว่าคำพยากรณ์ชุดนี้นั้นวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในเรื่องต่างๆของแฟนๆรายการนะครับขอให้ทุกๆคนเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่ร้ายสิ่งที่ดีจะได้ดีขึ้นสิ่งที่ร้ายจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาลงไปได้นะครับเราจะได้มีโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสรรค์สิ่งดีๆกันต่อไปวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ